สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ เชื่อมต่อนะครับ อ่านค่าจากเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ Wind Speed นะครับ เป็นรุ่นเคสอลูมิเนียมด้วยนะครับ ตัวฮาร์ดแวร์จริงนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูที่คู่มือมันก่อนนะครับ ก็จะเป็นที่ตาราง Modbus Register นะครับ วิธีการต่อสายนะครับอย่างนี้นะครับ ใส่ไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็ สี่แปดห้า บวกลบนะครับ ตามคู่มือเลยนะครับ แล้วก็ ลงไปดูที่ตาราง Register นะครับ มันก็จะบอกว่าค่า Wind Speed เนี่ย หรือความเร็วลมนะครับ จะอยู่ที่ตำแหน่ง Register เท่าไหร่นะครับ อ่า มันก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง Register ที่ ศูนย์นะจริงๆแล้วจริงๆมันจะมีตำแหน่งตำแหน่งตรงนี้นะครับ Register Address เป็นตำแหน่งที่ศูนย์ Wind Speed Value นะครับ อ่า คราวนี้เราทดลองเบื้องต้นด้วยการใช้โปรแกรม Modbus Pro นะครับ อันนี้ก็คู่มือก็จะมีอยู่แล้วจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวผมแนะนำเบื้องต้นให้อีกทีหนึ่งนะครับ เปิดโปรแกรม Modbus Pro ขึ้นมานะครับ แล้วก็ New Connection ไป แล้วก็อ่าอันนี้ไม่ใช่อ่าผม disconnect ไปก่อน เราจะต้องไปตั้ง เลือก COM port ก่อนนะครับ COM port ที่เราใช้งานก็คือจะเป็นตัว converter แปลง ยู เอส บี เป็น สี่แปดห้า นะครับ แล้วก็ตั้งค่า baud rate data bit parity bit นะครับ baud rate เก้าพันหกร้อย แปด บิต แล้วก็ non stop bit เป็นหนึ่งนะครับ กดอ่าโอเค แล้วก็คราวนี้อ่าตำแหน่งมันจะอยู่ที่อ่า register ที่ศูนย์นะครับ เราอ่านแค่หนึ่ง register ก็พอ นะครับอ่าคราวนี้อ่าเราก็จะได้เป็นค่า wind speed นะครับ อืม อ่าตรงนี้อ่าเป็นเมตร per sec ประมาณนี้นะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวเราลองลองหมุนตัวฮาร์ดแวร์ให้ดู ค่าค่า wind speed มันก็จะขึ้น มาเป็นค่า speed ของมัน ครับอันนี้ก็เป็น test ทดสอบเบื้องต้นนะครับสำหรับโปรแกรม Modbus Pro คราวนี้สำหรับเพื่อนๆ หรือ ผู้ที่ใช้โปรแกรมพวก touch screen หรือ พี แอล ซี เนี่ยเขียนเนี่ยเราก็อย่างเช่นตรงนี้ผมจะลองใช้โปรแกรมตัว SAMKOON นะครับในการอ่านค่ามัน นะครับก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาผม new project ให้ใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์สมมติว่า test นะครับ wind speed นี้อ่าแล้วก็กด next ไป แล้วก็ ตรง device service นะครับ ผมเลือกเป็น modbus นะครับ ก็คือเราจะอ่านเป็น modbus protocol นะแต่ว่าตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยนเป็น modbus RTU master นะครับ ก็คือผ่าน อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ แล้วก็กด next แล้วก็กด finish ไปนะครับ คราวนี้ผมใช้เป็น number อ่า numeric numeric display นะครับ ตรงนี้เข้ามาตัวหนึ่ง ผมตั้งไว้ที่อ่า Register แอล ดับเบิลยู ศูนย์ ก็ได้ หรือตรงนี้ถ้ามันเป็น register เดียวเลยเนี่ย วิธีง่ายๆสุดก็คือ อ่ากดลิงก์หนึ่งเลย แล้วก็กด ซี เอฟ ตำแหน่งที่ศูนย์โอเค ผมปุ๊บเนี่ย แล้วก็มาวาง อ่าแล้วผมใส่ข้อความเป็น text ขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้ให้ทราบว่าเป็นค่า wind speed นะครับ เป็นเมตร per sec อย่างนี้ผมก็ไปวาง อ่าปุ๊บ อันนี้อาจจะยาวยาวไปหน่อยนะครับ เพิ่มความยาวนิดนึงอ่า เสร็จแล้วครับ แล้วก็ลองเดี๋ยวลอง อ่าเราไปตั้งค่าตรงลิงก์หนึ่งนิดนึงนะครับ ตรงนี้อ่าเพื่อดูโปรโตคอลการสื่อสาร ว่าตัว address ของตัว Win ไอตัวฮาร์ดแวร์ของของมันเนี่ย ปกติ default เนี่ย อ่า เอช เอ็ม ไอ address จะเป็นศูนย์ก็คือ เอช เอ็ม ไอ ถ้า address เป็นศูนย์เนี่ยก็คือถือว่า เอช เอ็ม ไอ จะเป็น master นะครับ แล้วก็ พี แอล ซี station เนี่ยก็คือหมายถึงว่าตัว slave เนี่ยเป็น address เท่าไหร่แล้วไอ้ default ของ wind speed หรือว่าเซนเซอร์ที่ จากเราไปเนี่ยมันก็จะเป็น default address หนึ่งนะครับ แล้วก็ baud rate เก้าพันหกแปด none หนึ่งนะครับอ่า อ่าแล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำการเซฟนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูตรงนี้ได้เลย ไอคอนตรงนี้จะเป็นคำว่า online simulation นะครับ อ่ากด online simulation เช็คตรงลิงก์นี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ serial port นะครับอ่าผมผมใช้วิธีการ simulate เอาก็คือแบบอ่าใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยจำลองเป็นตัว touch screen จริงๆอ่ามันจะเสมือนจริงเลย แล้วก็ผมเลือกเป็น คอม สามนะครับ เพราะว่าตัว converter ผมเนี่ยลง driver เสร็จแล้วมันจะเป็น คอม สาม ก็กดปุ่ม run ได้เลยนะครับ คราวนี้ค่ามันก็จะมา อ่า เนี่ยตรงนี้ค่ามันก็จะขึ้นแล้วเนี่ยตรงนี้อ่า ก็จะเป็นค่า wind speed อ่าก็จะหมุนอ่า คราวนี้อ่าสำหรับวิธีการนี้ก็จะแบบตรงๆเลยใช้ number อ่าในการอ่านนะครับอ่าตรงนี้เป็น number ของไอ้ numeric numeric display อ่านเข้ามา คราวนี้สมมุติว่าเรามี หลายๆเซนเซอร์ทำไงหรือว่า เราต้องการจะเอาค่านี้ไปโยนใส่ register อื่นๆก่อน เพื่อที่จะอ่านอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอาไปทำค่า offset หรือไปคำนวณต่อเอาไปบวกลบคูณหารกับค่าอื่นๆ หรือไปเป็นค่า set point ต่างๆนะครับ เราเราแทนที่เราจะใช้ตัว numeric display อ่านตรงๆจากเซนเซอร์เลยเนี่ย ซึ่งมันเอามาอ่านเสร็จปุ๊บเอามาโชว์เลยเนี่ย เราไม่สามารถที่เอา Data ไปทำอะไรต่อได้นะครับ เราจะใช้วิธีการนะครับอ่าตรงนี้ผมจะเปลี่ยนให้ตรงนี้มันเป็น แอล ดับเบิลยู ศูนย์ เป็น local นะครับอ่าเป็น internal storage แล้วก็เปลี่ยนเป็น local word นะครับ เป็นที่ตำแหน่งศูนย์อ่าสมมติปุ๊บเนี่ย อ่าคราวนี้นะครับผมใช้วิธีการใช้ data transfer นะครับ อ่า data transfer เนี่ยผมจะเอา ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็กด new เลือกเป็นแบบ time ก็คือ interval เนี่ยก็คือหนึ่ง sec ก็คือมันจะทำการ request data ออกไปทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับอ่าโดยนะครับ address type เนี่ยก็คือเลือกเป็น word นะครับหนึ่ง word ก็คือจะเป็นสอง byte นะครับอ่าถ้าพวกใน เอช เอ็ม ไอ เนี่ยมันจะเรียกเป็น word เป็นเป็น bit เป็น word double word อ่าตรงนี้อ่าก็ตรงเนี้ยเราอ่านแค่ register เดียวก็คือหนึ่ง word อ่าแล้วคราวนี้ source address กับ destination address คืออะไรนะครับ source address ก็คือต้นทางนะครับ destination ก็คือปลายทางก็คือ source เนี่ยผมจะให้มันมันทำการไปอ่านค่าจาก register นะครับ ตรงนี้เราเลือกเป็น link หนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกเป็น สี่ เอ็กซ์ อ่าก็คือต้นทางเนี่ยเราจะให้ตัวไอตัว data transfer เนี่ยทำการอ่านค่าจาก register ที่ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ของตัวเซนเซอร์วัดความเร็วเนี่ยที่ตำแหน่ง register ที่ ศูนย์ นะครับอ่านะครับ เป็นจำนวนเท่าไหร่กี่ word นะครับ อันนี้ word slash bit เขาก็คือผมอ่านมาแค่หนึ่ง word ก็พอ เพราะว่าค่าเซนเซอร์ตัวนี้มันมันมันเก็บค่าแค่หนึ่ง word เอง หรือว่า integer หนึ่งหรือสอง byte นะครับ อันนี้แล้วก็ตำแหน่งอยู่ที่ตำแหน่ง ซี เอ็กซ์ ศูนย์ แล้วก็ผมให้มันโยนไปที่ไหนนะครับ ให้ให้มันโยน Data ไปที่ address แอล ดับเบิลยู ศูนย์ นะครับ ก็คือโยนไปที่ตำแหน่งไอตัว numeric เนี่ย number display เนี่ยครับ แต่คราวนี้สมมุติว่าผมต้องการจะไปคำนวณหรืออะไรไปต่อเนี่ย ผมอาจจะโยนไปที่ แอล ดับเบิลยู ที่ตำแหน่งที่โยนไปไกลๆก่อนอย่างเช่น หนึ่งร้อย เนี่ย หนึ่งร้อย ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผมก็ไปใช้พวกอ่า macro script อะไรไปเขียนอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไปบวกลบคูณหารตัวเลขไปทำคำนวณต่อ อะไรอย่างเงี้ยแทแทนที่เราจะโยนไปตรงๆไปเลยเนี่ยไปโชว์เลยเนี่ยอ่ามันก็จะเป็นค่าที่อ่านจากเซนเซอร์โดยตรงนะครับ คราวนี้ในกรณีที่เราต้องการจะคำนวณนะครับ ก็ก็ไปโยนไปที่ หนึ่งร้อย แล้วเสร็จแล้วก็ไปเขียน macro ว่าเอา หนึ่งร้อยไอไอ แอล ดับเบิลยู หนึ่งร้อย เนี่ยไปบวกลบคูณหารเข้าสูตร หรือเอาไปตั้งค่า set point เอาไปทำต่อ แล้วก็ค่อยโยนค่อยเอาตรงเนี้ยมาโชว์อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับอ่าคราวนี้ผมผมทำแค่กระบวนการนี้ก่อนก็ได้ โยนไปแค่ แอล ดับเบิลยู ศูนย์ อันนี้คือสอนให้รู้ว่าไอ้ data transfer เนี่ยมันสามารถที่จะไปอ่านค่าจากต้นทาง แล้วเอาไปโยนไปที่ไหนนะครับ เสร็จแล้วก็มันก็จะขึ้น list ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ close หลังจากนั้นก็ save ครับผม save เสร็จแล้วก็ลอง simulate ดูนะครับอ่าแล้วก็เช็คลิงก์อีกทีนึงว่าเป็น คอม สาม จริงนะครับ ก็ลอง run ดูคราวนี้นะครับก็เราก็ลองหมุนเซนเซอร์ดูนะครับอ่าค่ามันก็มาเหมือนกันนะครับอ่าคราวนี้เราก็เอาไอ้ค่าตรงนี้ไปทำอะไรต่อก็ได้แล้วนะครับ หรือจะแชร์ไปให้อ่าตัว number number component ตัวอื่นๆเนี่ยอ่าสมมติผมมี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  numeric อีกตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยอ่าผมผมเอาไปไว้ที่ register ที่ อ่า อันเนี้ยผมเอา แอล ดับเบิลยู ที่ หนึ่งร้อย ก็ได้ อ่า สมมุตินะครับ อ่า คราวนี้ผมใช้ data transfer อีกทีหนึ่ง ผมก็เอา read ที่ สี่ เอ็กซ์ ศูนย์ เหมือนกันก็ได้นะครับ อ่า เป็น เป็น word นะครับ สี่ เอ็กซ์ ศูนย์ อ่า ตรงนี้เลือกเป็น สี่ เอ็กซ์ ศูนย์ ต้นทางนะครับ เลือกเป็นลิงก์หนึ่ง สี่ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ อ่า ผมโยนไปที่ แอล ดับเบิลยู หนึ่งร้อย อย่างนี้นะครับ มันก็จะอ่านค่าจากเซนเซอร์เนี่ย อันแรกโยนไปที่ แอล ดับเบิลยู ศูนย์ เพื่อไปโชว์ค่า อีกอันนึงอาจจะโยนไปที่ แอล ดับเบิลยู หนึ่งร้อย เพื่อไปทำอะไรต่อ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองอ่าเซฟก่อนนะครับ แล้วก็อ่าออนไลน์ simulate ดูเลยอาจจะโทษที ผมอาจจะต้องใช้ number ที่ตำแหน่งที่อ่าตรงนี้เราก็จะเป็น หนึ่งร้อย อ่า ตรงนี้ ซึ่งมันจะโชว์ค่าเดียวกันนั่นแหละครับ เพราะว่าเราใช้ data transfer มา แต่ว่าอันนี้เราอาจจะไปทำคำนวณต่อหรือไปบวกลบคูณหารอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เซฟ แล้วก็ลองรันดูนะครับ ตึ้ง อ่า อยู่นี่ ต้อง exit ก่อน รัน อ่า คราวนี้ก็ลองหมุน หมุนค่ามันดู อ่า จะเห็นว่าค่ามันก็ขึ้นมาทั้งสอง register นั่นแหละครับ ก็อันนี้อาจจะสำหรับโชว์ อันนี้อาจจะคำนวณอะไรต่อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลองไปทำทดลองกันดูนะครับ ติดปัญหายังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ